เจออีกแล้ว
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับวันนี้จะพามาขุดโสมนะครับ
อันนี้กอใหญ่มาก เดี๋ยวจะลงขุด อึ๊บ
นี่นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็จะรกๆหน่อยจะหายากหน่อยนะครับผม
ลงมาก
เราต้องแหวกกันหาเลยนะครับ
โอ้เยอะ
นี่นะครับผม
เจอคนยัง
รกประมาณนี้นะครับนั่นนะครับ
น
โสมก็จะใบเขียวๆเนี่ยนะครับลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ี่คือต้นมันนะคะ ต้นมัน
นี่นะครับเถายาวๆแบบนี้เลยนะครับ
ใหญ่
นี่เดี๋ยวเราก็จะขุดขึ้นมานะครับนี่ดูนะครับ นี่เขียวๆแบบนี้เลยนะครับขุดไปเลย ถ้าใครสนใจโสมของเรานะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์ 0987178531 กันได้เลยนะครับ ขุดไปนะครับ บางหัวนะครับก็จะอยู่ในซอกหินนะครับเราก็จะขุดยาก
ไปแล้ว
นี่นะครับลักษณะใบนะครับ ขุดเข้าไปเลยนะครับผม เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อให้หัวของเขาออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับดินก็ชื้นๆนะครับ จะขุด ไม่ง่ายทุกหัวนะครับเป็นบางหัวที่เราจะได้ง่ายๆนะครับส่วนมากเลยนะครับจะอยู่ตามซอกหินนะครับ นี่นะครับเราก็
ช่วงนี้มันฝนตกมันก็จะมีต้น
พยายามขุดที่จะไม่ให้หักให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ
ยังไม่ออกดอก มันจะออกดอกหน้าไหนหน้าแล้ง
นี่นะครับเราก็เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นหัวไหมครับขาวๆนั่นนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับโสมของเรานะครับไปบำรุงร่างกายนะครับ ตัวนี้นะครับ
แล้วก็
FC เราสั่งกันเยอะนะครับสนใจสินค้าของเรานะครับ
ออกแล้วเฮีย เหนื่อยนะ
นะครับเดี๋ยวรอให้หัวขึ้นมาก่อนนะครับเราต้อง คลิปนี้ก็อาจจะนานเลยครับดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ
ลงหน่อยนะ
ตอนนี้นะครับตัดก่อน เพื่อไม่ให้ หัวด้านบนเราฉีกนะครับหัวนี่นะครับ
ค่อยนะ
สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะครับ สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะครับ นี่ค่อยๆขุดกันไปนะครับนี่ ดูนะครับไม่ง่ายนะครับ หัวของเขาบางหัวนี่จะแตกกิ่งก้านสาขาแบบเยอะมากนะครับ
ยังหายอยู่เลย
ท่านผู้ชมเคยเห็นโสมเกาหลีแบบไหนก็จะคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะครับ
อ๋อ โดนล็อกมั้ง ใช่ปะ เขาว่า
หัวหนึ่งก็ใช้เวลานานนะครับ ถ้าสนใจก็
เอาไปปลูกเป็นไม้ขวดก็ได้นะ
ลองมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ หรือท่านใดสนใจจะ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ก็ได้นะครับผม
ปลูกเป็นไม้ขวดสวยนะ
นี่ค่อยๆขุดไปนะครับ ค่อยๆขุดไป นี่นะครับ เห็นหัวหรือยังครับท่านผู้ชมครับ นะครับ หัวขาวเนี่ยครับ เราก็ค่อยตะล่อมไม่ดีเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ต้องใช้ความพยายามหน่อยหนึ่งนะครับ
สรรพคุณเยอะสูง
นะครับ
บำรุงร่างกาย
ดูนะครับ
ทำให้ ร่างฟิตเปรี๊ยะ
โสมของเรานี่ ก็จะมี
ข้าวหัวมันก็เหนื่อยแล้ว
หลายช่วงหลายเวลานะครับ ช่วงหน้าออกหนาวๆหน่อยก็จะมีแล้วครับ ทั้งเมล็ดทั้งดอกนะครับ
ลากมันนะทีนี้
ให้เราได้ชมกันนะครับ
ลากที่หัวมัน
ถ้ามันไปทางไหน
ลากมันหัวมันดำน่าจะมันสงสัยกินแน่
นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ การขุดของเรานะครับ ต้อง พยายามนะครับ ให้หัวเสียหายน้อยที่สุดนะครับ
ไม่ค่อยๆเราเสียวหักมันมีตรงนี้มาทางนี้ด้วย
นี่นะครับค่อยๆงัดขึ้นมาเดี๋ยวดูว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มันหลุดแล้วมัน
ถ้าใครสนใจนะครับ ต้องเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ นี่ หัวนี้ก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะครับ นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดึงดิ อุ้ยยังแน่นเลย
นี่ขึ้นมาแล้ว อุปกรณ์ของเราก็ต้องมีชะแลงนะครับ
เดี๋ยว
ชะแลงเพื่องัดได้นะครับเป็นเหล็ก
ไม่ต้องลาก
งัดได้อย่างดีเลยนะครับ
หักแล้วไง กุ๊บ
ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห หัวใหญ่ น่าจะใหญ่เลยละครับ นี่นะครับ กิ่งก้านสาขาครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดูนะครับ
อุ้ยขาดแล้วอ่ะ อุ้ยก็ลากมันไงเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
นี่ โอ้โห หักไปแง่งหนึ่งนะครับ
ลากมัน
นี่ขนาดที่ว่าง่ายแล้วยังยากเลยนะครับดีนะครับ
โอ้โหลากเยอะ
หัวโสมของเรานะครับ
ใหญ่